กูว่าแลนขนาดลมมาปานนี้กูว่าแลนไว้ ตาบอด ดีแต่ข้าแกงดีค่ะ
สวัสดีครับผมปอเช่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ วัดบ้านนอกที่หนึ่งนะครับ อยู่แถวบ้านหนองแวงเนี่ยแหละครับ มีพระหลายองค์อยู่นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ทุกคนก็แบบ ว่างมาทำกิจกรรมมาเล่นเห็นเด็กด้านหลังไหมก็ว่างมาเล่นน่าจะเลิกเรียนกันแล้ว เราจะพาชมว่าวัดตามบ้านนอกเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ เผื่อบางคนเขาแบบไม่เคยเห็นหรือบางคนอาจจะไม่ว่างมา อยากรู้ว่า ทุกวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ ผมก็จะพาชมนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำสักหน่อย ข้างหน้านั่น ห้องน้ำอยู่นั่น เสร็จแล้วครับเอาละเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูต่อเลยนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ต้องบอกว่าค่อนข้างเปิดหูเปิดตาผมดี วัดแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันหรอก อาจจะมีความคล้ายๆกันนะครับ วัดน่าจะเป็นสถานที่ที่แบบเที่ยวได้ทุกที่ เป็นสถานที่เที่ยวคลาสสิกของไทยประมาณนั้นน่ะ ในไทยถ้าคุณมาเที่ยวก็จะแบบเที่ยวตามวัด ถ้าไปต่างประเทศอาจจะ ไม่ใช่วัดอาจจะเป็นพวกภูเขาทะเล เป็นป่าเป็นอะไรพวกเนี้ย โอ้แสงสวยเดี๋ยวไทยให้ดู ดูตรงนั้น ตรงนู้นก็มี วัดก็กว้างดีนะ เขาน่าจะเอาไว้แห่งานบุญแล้วเปล่านะ นี่ผมเองก็จบจิตรกรรมเหมือนกันนะครับ ถ้าผมยังทำจิตรกรรมต่อไป ไม่แน่นะบางทีผมอาจจะได้มาเขียนภาพแบบนี้ก็ได้ อาจจะได้มาเขียนตามวัด แต่ผมไม่ทำหรอก ง้อน่าสนใจ โอเค ไปดูตรงโน้นกันต่อ เพิ่งรู้นะว่า นอกวัดมีเบลแบบนี้ด้วยวัดนี้เนี่ย ทั้งที่ขี่รถผ่านนะเป็นสิบสิบที20ทีก็เพิ่งรู้นะ เพิ่งแบบ มาเคยดูที่แบบนี้จริงจังสักครั้งหนึ่งอะครับ ก็เพิ่งรู้แหละ ไม้ต้นใหญ่ๆถูกตัด ปลายทางของต้นไม้ ถ้าไม่ถูกตัด ก็แก่ตาย ก็น่าจะเป็นที่เผาศพอะครับ ที่เราเห็นกันตามในหนังไทยบ้านเซเล่มั้งอะไรประมาณนี้แหละ ต้องบอกว่าตอนนี้เวลาประมาณ 6:30แล้ว มาตรงนี้คนเดียวก็รู้สึกว่ากลัวผีอยู่บ้างนะ คงจะเป็น เวลาที่เขาจะปิดวัดแล้วครับ คือวัดมันกว้างนะ ตรงโน้นผมก็ไม่ได้ถ่ายเพราะแสงหมดก่อน แสงหมดไอ้กล้องเนี่ย มือถือมันถ่ายไม่ได้ ไม่รับแสง มันต้องมีแสงไฟที่สว่างพอ เพราะงั้นวัดนี้ก็จะคงจะถ่ายได้ประมาณนี้แหละครับ จริงๆมีอะไรมากกว่านี้ ถ้ามันไม่ตกเด่นก่อนนะพระอาทิตย์ ก็จะถ่ายได้เรื่อยๆวัดมันกว้างถ่ายได้ไม่หมดหรอกผมก็เลือกถ่ายเอามุมที่คิดว่าคนส่วนใหญ่จะ ไม่ไปดูกัน ถ้าเป็นมุมทั่วๆไปที่ใครก็ ไปดูได้อะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เลยอยากจะถ่ายในแง่มุมที่แบบ คนไม่ค่อยสนใจจะไปดูอะไรกันประมาณเนี้ย ไม่ดูกันผมก็จะถ่ายมาให้ดู วันนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบ